残して。
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขอสั้นๆ EP นี้ก็จะยกเอาเนื้อหาในฉบับนิยายเล่มที่ 14 ตอนที่รูเดียสในอนาคตใช้เวทมนต์วาร์ปย้อนอดีตกลับมา เพื่อเตือนรูเดียสในปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างทำไมรูเดียสในอนาคตถึงต้องยอมทำขนาดนี้กันด้วยนะ ถ้าหากอยากรู้แล้วก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย สปอย ในคลิปนี้มีคำเตือน ถ้าหากยังไม่พร้อมที่จะรับคำเตือนกรุณาปิดสปอย ในความฝันที่มองไปทางไหนก็มีแต่สีขาว รูเดียสกำลังพูดคุยกับเทพมนุษย์อยู่ ปกติทุกครั้งที่เจอกับเทพมนุษย์ก็จะได้รับคำแนะนำบางอย่าง แต่ครั้งนี้กลับเป็นคำไหว้วานแทน ซึ่งรูเดียสก็คิดว่าไม่ได้เสียหายอะไร เพราะที่ผ่านมาก็ได้เทพมนุษย์ช่วยเหลือตั้งหลายครั้ง จึงตบปากรับคำไป เรื่องที่ให้ทำก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพียงแค่ไปเปิดประตูที่ห้องเก็บของที่ชั้นล่างเพียงเท่านั้น ระหว่างที่เปิดประตูกำลังจะเดินออกไปที่ชั้นล่าง รูเดียสก็รับรู้ได้ถึงกลิ่นอายบางอย่าง จึงหันกลับไปมองที่ด้านหลังของตนเอง ก็ปรากฏว่ามีชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ สวมเสื้อคลุมเก่าๆ ใบหน้ามีริ้วรอยยับย่น ผมมีสีขาวโพลน แววตาดุดันเหมือนคนกลำศึกมานาน ท่าทางดูจะผ่านโลกมาเยอะ เมื่อเห็นรูเดียสกำลังเปิดประตูจะลงไปข้างล่าง ชายแก่ก็กระดิกนิ้วหนึ่งที ประตูที่เปิดอยู่ก็ถูกปิดเข้ามาอย่างแรง พร้อมกับตะโกนเตือนว่าอย่าลงไปข้างล่างเด็ดขาด นายกำลังถูกเทพมนุษย์หลอก ได้ยินดังนั้น รูเดียสก็ตกใจเป็นอย่างมาก จึงถามไปว่าตกลงแล้วชายแก่เป็นใครกันแน่ แต่แล้วคำตอบที่ได้รับกลับทำให้รูเดียสต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะชื่อที่ชายแก่เอ่ยมานั้น ก็คือชื่อเดิมของรูเดียสเมื่อชาติที่แล้ว จากนี้ไปเพื่อความสะดวกจะขอเรียกรูเดียสในอนาคตว่าชายแก่ก็แล้วกันนะครับ ชายแก่ได้อธิบายว่าตนมาจากอนาคต โดยใช้เวทมนต์วาร์ปย้อนอดีต ตอนแรกรูเดียสก็ไม่ได้เชื่อสัทีเดียว แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ จึงถามเหตุผลที่ห้ามลงไปห้องเก็บของที่ชั้นล่าง ชายแก่บอกว่าในห้องเก็บของที่รูเดียสกำลังจะไป มีหนูติดเชื้ออยู่ในนั้น ถ้าหากเปิดประตูห้องเก็บของแล้ว หนูก็จะตกใจและวิ่งหนีออกมา จากนั้นก็จะไปกินของเหลือในห้องครัว ทำให้อาหารเหล่านั้นติดเชื้อตามไปด้วย แล้ววันรุ่งขึ้นหนูตัวนั้นก็จะตาย แต่ก่อนหน้านั้นล็อกซี่ที่รู้สึกหิว ก็ได้ลงมาหาอะไรกินที่ห้องครัว จึงเผลอกินอาหารที่ติดเชื้อนั้นไป ทำให้ป่วยเป็นโรคที่มีชื่อเรียกว่า โรคหินเวท เมื่อได้ยินว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับล็อกซี่ รูเดียสก็เริ่มตั้งใจฟังคนแก่เล่าอย่างจริงจัง พร้อมกับหวั่นวิตกไปด้วย เพราะตามที่ชายแก่บอกล็อกซี่ที่ติดเชื้อแล้วนั้น ร่างกายจะเริ่มกลายเป็นหิน และตายไป ถึงแม้ว่าในไทม์ไลน์ของชายแก่ เขาได้เดินทางไปที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิส เพื่อหาทางช่วยจนสามารถร่ายเวทถอนพิษขั้นเทพได้แล้วก็ตาม แต่ระหว่างเดินทางกลับ ก็เกิดเรื่องขึ้นทำให้ไม่สามารถกลับมาช่วยล็อกซี่ได้ทันเวลา จนเธอตายไปในที่สุด ทำไมเทพมนุษย์ถึงจ้องเล่นงานล็อกซี่ คำถามนี้แม้แต่ชายแก่เองก็ไม่รู้ หลังจากล็อกซี่ตาย รูเดียสก็จมอยู่แต่กับความเศร้า จนละเลยซิลฟี่ทำให้เธอน้อยใจ เทพมนุษย์ก็เลยอาศัยจังหวะนี้ควบคุมลุก ที่เป็นทหารองครักษ์ของเจ้าหญิงอาเรียว ให้ชักจูงเจ้าหญิงไปเปิดศึกชิงบัลลังก์ที่อาณาจักรอัสลา ตอนนั้นเองที่ซิลฟี่ทิ้งรูเดียสแล้วตามไปต่อสู้ร่วมกับเจ้าหญิงอาเรียว แล้วก็ตายในสนามรบ เท่ากับว่ารูเดียสจะต้องสูญเสียภรรยาทั้งสองคนนี้ไป สิ่งที่รูเดียสจะรู้ได้ในอีก10 ปีข้างหน้าก็คือ เทพมนุษย์เดิมทีไม่ได้ถูกเรียกว่าเทพมนุษย์ที่โลกแห่งนี้ คนทั่วไปจะรู้จักในชื่อของจินชิน แต่คำว่าเทพมนุษย์จะรู้จักเฉพาะคนที่เคยเจอแล้วเท่านั้น แล้วก็น่าจะถูกหลอกใช้เช่นเดียวกันกับรูเดียส เทพมังกรออสเตส และราชามังกรเกาะเพอร์กิอุสเอง ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อเหล่านั้นเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหตุผลจริงๆว่าเทพมนุษย์จะทำแบบนี้ไปทำไม สำหรับชายแก่แล้ว เทพมนุษย์ก็คือต้นตอแห่งความชั่วร้าย เป็น last boss ที่แท้จริง ระหว่างที่กำชับรูเดียสว่าอย่าเชื่อคำพูดของเทพมนุษย์ อยู่ๆชายแก่ก็มีอาการแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ปากเริ่มซีด ขอบตาเริ่มมีสีม่วงช้ำ ตอนนั้นเองก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ชายแก่ได้บอกให้รูเดียสเขียนจดหมายส่งไปให้เอลิส ที่นครศักดิ์สิทธิ์แห่งดาบ เพราะในไทม์ไลน์ของชายแก่ เขาไม่ได้คืนดีกับเอลิส เจอหน้ากันก็เป็นอันต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากนิสัยพูดไม่เก่งของเอลิสเองด้วย พูดไม่เก่งแต่ต่อยเก่ง แต่สุดท้ายก็ต้องตายเพราะปกป้องรูเดียสตอนที่สู้กับจอมมารอมตะอโตเฟอีกครั้ง จากตอนแรกที่มีท่าทีอิดออด เมื่อรู้ว่าเอลิสทำเพื่อตัวเองในอนาคตขนาดนี้ รูเดียสก็เลยรับปากชายแก่ว่าจะไปส่งให้ได้อย่างแน่นอน คำเตือนสุดท้ายของชายแก่ไม่ใช่การบอกให้รูเดียสบุกไปแก้แค้นเทพมนุษย์ แต่กลับกัน ชายแก่กลับบอกให้รูเดียสอย่าเป็นศัตรูกับเทพมนุษย์เด็ดขาด จงอย่าเชื่อใจ แต่ก็อย่าเป็นศัตรูด้วย เพราะขนาดชายแก่ที่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ ควบคุมสายฟ้าได้ บินบนอากาศก็ได้ อวัยวะที่ขาดหายไปก็ยังทำให้งอกขึ้นมาใหม่ได้ สื่อสารกับคนที่อยู่ห่างไกลเองก็ทำได้ ขนาดย้อนเวลากลับมาก็ยังทำได้เหมือนกัน ตัวชายแก่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ยังไม่สามารถไปถึงตัวเทพมนุษย์ได้เลย ความแข็งแกร่งมันคนละชั้น ถ้าหากรูเดียสในตอนนี้ตั้งตัวเป็นศัตรูด้วยแล้วล่ะก็คงเป็นได้แค่ขนมให้เทพมนุษย์เคี้ยวเล่นเท่านั้น เมื่อพูดในสิ่งที่ควรจะพูดแล้ว ชายแก่ก็ไม่มีแม้แต่แรงจะพยุงตนเอง จึงร่วงลงจากเก้าอี้ รูเดียสจึงเข้าไปประคองไว้ แต่ก็ต้องตกใจเพราะอวัยวะภายในของชายแก่ไม่มีอะไรอยู่เลย มีเพียงหนังหุ้มกระดูกอยู่เท่านั้น อันเป็นผลมาจากเวทมนต์ย้อนอดีตที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ได้หยิบบันทึกเล่มหนึ่งที่อยู่ภายใต้เสื้อคลุมให้รูเดียส ขณะที่ลมหายใจโรยริน แววตาของชายแก่ก็กลับมามีประกายอีกครั้ง ระหว่างที่จ้องมองไปประตูที่ด้านหลังของรูเดียส ซิลฟี่ ล็อกซี่ ยังน่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะ นี่คือคำพูดสุดท้ายของชายแก่ก่อนจะสิ้นใจลง สรุปชายแก่ก็คือรูเดียสในอนาคตที่มีความเคียดแค้นต่อเทพมนุษย์เป็นอย่างมาก ได้ใช้เวทมนต์วาร์ปย้อนอดีตที่ยังไม่สมบูรณ์กลับมา เพื่อเตือนรูเดียสในปัจจุบันว่าอย่าไปเชื่อใจเทพมนุษย์ ที่เทพมนุษย์ไหว้วานให้รูเดียสไปตรวจสอบที่ห้องเก็บของในครั้งนี้ ก็เป็นแผนเพื่อให้ล็อกซี่ป่วยตาย ส่วนสาเหตุที่เทพมนุษย์ต้องวางแผนชั่วในครั้งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด ก็ได้แต่ต้องรอดูเฉลยต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับขอสั้นๆที่ไม่ค่อยจะสั้น EP นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างใครที่ตามเฉพาะอนิเมะก็อาจจะงงๆกับตัวละครที่โผล่มาอยู่นิดหน่อยนะครับผม ก็ไม่ต้องไปใส่ใจ ถ้าติดตามไปเรื่อยๆก็จะรู้เองว่าใครเป็นใครนะครับ โดยเนื้อหาส่วนนี้ผมสรุปออกมาเพื่อที่จะให้มันสั้นๆ จึงทำให้มีบางอย่างที่ถูกข้ามไป ใครที่อยากรู้เต็มๆก็อย่าลืมไปซื้อมาอ่านกันนะครับ ขอบอกไว้เลยว่าเล่มนี้สนุกมากๆ ส่วนคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม